ซุบซิบกรุงเทพวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา มีข่าวสารที่น่าตกใจเกี่ยวกับน้ำท่วมที่เกิดจากพนังกั้นน้ำที่พังทลายที่หล่มสัก ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชาชนทั้งในพื้นที่ต้นน้ำและปลายน้ำสถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกด้วยน้ำที่ไหลมาจากภูเขาในครั้งนี้มีสีแดงขุ่นเข้ม ซึ่งบ่งบอกถึงการทำลายป่าที่เกิดขึ้นบนภูเขาจนทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นเขาหัวโล้นที่ไม่มีต้นไม้ปกคลุม ไม่เพียงแค่หล่มสักเท่านั้น แต่ยังมีพื้นที่อื่นๆ เช่นเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและโคราชที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในลักษณะเดียวกัน โดยน้ำที่ไหลมาจากภูเขาในสภาพที่ไม่มีต้นไม้ปกคลุมจะมีสีคล้ายกับดินแดง ซึ่งเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าของกลุ่มนายทุนที่ไม่รับผิดชอบ และในบางกรณีก็มีนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่ไม่ถูกต้องนี้ด้วย เมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้นประชาชนจึงเริ่มตัดพ้อว่าทำไมรัฐไม่ให้ความสนใจ คำถามที่ทุกคนควรตั้งขึ้นคือทำไมประชาชนถึงไม่ร่วมมือกันในการแจ้งเบาะแสเมื่อเห็นการทำลายป่า บางครั้งประชาชนอาจรู้ดีว่ามีใครอยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านี้แต่กลับไม่ทำอะไรเลย นอกจากนี้ยังมีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่กำหนดโทษทางอาญาที่เข้มงวดสำหรับการตัดไม้ทำลายป่าให้ถึงขั้นประหารชีวิต หากกฎหมายยังคงอ่อนแอและไม่มีการบังคับใช้ที่เด็ดขาดภาพความทุกข์ทรมานของประชาชนจะยังคงอยู่ต่อไป หากรัฐบาลและสภาสามารถร่วมมือกันในการแก้ไขกฎหมายเพื่อกำหนดโทษที่รุนแรงต่อผู้บุกรุกป่าได้จริง ปัญหานี้อาจจะลดน้อยลงได้เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าเป็นภัยที่ใหญ่หลวงต่อความมั่นคงของชาติ น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในภาคเหนือเป็นที่รู้กันดีว่ามีสาเหตุหลักมาจากการทำลายป่า แต่หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเสียงเรียกร้องให้มีการแก้ไขมักจะเงียบหายไปซึ่งอาจเป็นเพราะนิสัยของคนไทยที่โกรธง่ายหายเร็ว เมื่อเวลาผ่านไปก็ลืมเรื่องราวเหล่านี้ไป ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นพิตำ อำเภอพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชประชาชนยังจำได้ดีถึงวันที่น้ำและซุงขนาดใหญ่ที่ถูกซุกซ่อนโดยมนุษย์ชั่วช้าไหลลงมาจากภูเขาและสร้างความเสียหายอย่างกว้างขวาง แต่ทางการกลับไม่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้เลย ดังนั้นหล่มสักอาจไม่ใช่กรณีสุดท้ายที่เราจะเห็นหากกรุงเทพต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นน้ำทะเลหนุนและฝนตกหนักต่อเนื่อง ก็มีโอกาสสูงที่น้ำจะท่วมได้เพราะทุกจุดที่เป็นจุดอ่อนนั้นมีความเสี่ยงสูง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อเกิดฝนหนักเพื่อระบายน้ำออกจากจุดที่เสี่ยงอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมในกรุงเทพ ในท้ายที่สุดคำถามที่น่าสนใจคือเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต และเราจะร่วมมือกันในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของเราได้อย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง